J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day. And
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมาฝึก ออกกำลังกายวันละหนึ่งท่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้คุณครูจะมาฝึกท่ากระโดดสองจังหวะ กระโดดสองจังหวะนะครับ นะครับ พอเรียนท่ากระโดดสองจังหวะสามเซตเสร็จแล้วเราก็จะไปทบทวนท่าเก่าเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ท่าเก่าเราจะทบทวนกันแค่บางท่าบางท่านะครับ จะทบทวนบางท่าก็จะไม่ทบทวนนะครับ ถ้าท่าไหนที่มันจะออกกำลังกายมัดกล้ามเนื้อหัวไหล่ตามกันท่าบางท่าคุณจะตัดออกไปนะครับ จะให้มันเหลือน้อยลงนะครับ เอาถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าเด็กๆนะครับ ก่อนที่จะออกกำลังกายทุกครั้งปุ๊บเราก็ต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เริ่มยืดกันเลยนะครับ อ่าชูมือขึ้นเอียงเท้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบอ้าวยืดข้างลำตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ เปลี่ยนข้าง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ ครับหมุนไหล่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกลับหลังหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนเอวนะครับ ซ้ายหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวหมุนกลับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนเข่า หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบหมุนกลับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่านะครับเราก็วอร์มกันเสร็จแล้วนะครับเอาท่าที่จะเรียนวันนี้นะครับท่าโดดสองจังหวะท่าโดดสองจังหวะนะครับ นะครับเดี๋ยวครูจะทำด้านข้างให้ดูนะครับจะได้เห็นได้ชัดนะครับอ้าวท่าเตรียมให้เด็กยืนเท้าเอวท่าเตรียมอ้าวก้มลงนะครับ ก้มลงนะครับ โดดเหยียดขาให้สุด โดดกลับมา ยืนขึ้น นับหนึ่ง นับสอง นับสาม สี่ ห้า หก หนึ่งสอง เจ็ด แปด เก้า สิบครับหนึ่งเซตแล้วนะครับหนึ่งเซตนะครับทำสิบครั้งทำสิบครั้งนะครับท่านี้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและข้อเท้าของเด็กๆนะครับ ทำเท่าที่ทำได้นะครับทำเท่าที่ทำได้ได้แค่ไหนเอาเท่านั้นนะครับ ถ้าเวลาโดดปุ๊บขาเหยียดไม่สุดไม่เป็นไรเหยียดไม่สุดไม่เป็นไรนะครับเอาเท่าถ้าที่ทำไหวนะครับโดดได้แค่ไหนเท่านั้นนะครับลองทำดูนะครับอ่าต่อไปเซตที่สองนะครับเซตที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสองเซตแล้วนะครับสองเซตแล้วนะครับสองเซตนะครับท่านี้จะใช้แรงเยอะนิดนึงจะเหนื่อยนะครับค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเพราะใช้กำลังทั้งกำลังขาและกำลังแขนนะครับเวลาดันนะครับ ไปนะครับเซตที่สามเซตที่สามนะครับนะครับเด็กๆทำตามพร้อมคุณครูเลยนะครับ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะครับได้เอาเท่าที่ได้นะครับเอาเตรียม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่านะครับ ครบแล้วครับสามเซตสำหรับท่าใหม่วันนี้นะครับต่อไปคุณครูก็จะทบทวนท่าเก่าให้นะครับทบทวนท่าเก่าให้ ปกติเราก็จะเรียนกันไปแล้วเจ็ดท่าเจ็ดท่านะครับแต่วันนี้คุณครูทบทวนให้เอาแค่ห้าท่าพอนะครับเอาห้าท่าพอครับ นะครับเพราะว่าท่าสองจังหวะนี้มันใช้แรงเยอะนะครับถ้าทบทวนครบทุกท่าเด็กๆจะเหนื่อยเกินไป นะครับเอาแค่ห้าท่านะครับ เอาท่าง่ายๆเอาท่าเลยนะครับที่เราเรียนกัน ท่ากระโดดตบนะครับท่าเบสิกนะครับ กระโดดตบก็ได้ทุกส่วนนะครับทั้งแขนและขานะครับอ้าวเตรียมท่าโดดตบท่าเตรียมทวนนะครับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่านะครับโดดตบนะครับ ท่าที่สองท่าที่สองนะครับท่ากังหันท่ากังหันนะครับสิบครั้งนะครับแต่เพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับบิดซ้ายขวาเลยนะครับ อ่าเตรียมเริ่มซ้าย ขวา หนึ่งซ้าย ขวา สอง ซ้าย ขวา สาม ซ้าย ขวา สี่ซ้าย ขวา ห้า ซ้าย ขวา หก ซ้าย ขวา เจ็ด ซ้าย ขวา แปด ซ้าย ขวา เก้า ซ้าย ขวา สิบนะครับท่าที่สองนะครับ ไปท่าที่สามท่าที่สามนะครับท่าแตะสลับท่าแตะสลับนะครับแตะสลับ อ่าแยกเท้า ครับเริ่ม ซ้าย ขวา หนึ่ง ซ้าย ขวา สอง ซ้าย ขวา สาม ซ้าย ขวา สี่ ซ้าย ขวา ห้า ซ้ายขวา หก ซ้าย ขวา เจ็ด ซ้ายขวา แปด ซ้าย ขวา เก้า ซ้าย ขวา สิบอ่านะครับส่วนอีกสองท่าอีกสองท่านะครับตัวนี้ให้อีกสองท่าอีกสองท่านี้จะเป็นช่วงล่างนะครับช่วงล่างนะครับช่วงล่างครับท่าตีศอกท่าตีศอก อ้าวกำมืออะไรเด็กก้ม ซ้ายขวา หนึ่ง ซ้ายขวา สอง ซ้ายขวา สาม ซ้ายขวาสี่ ซ้ายขวา ห้า ซ้ายขวาหก ซ้ายขวาเจ็ด ซ้ายขวาแปด ซ้ายขวาเก้า ซ้ายขวา สิบนะครับ อีกหนึ่งท่าครับท่าที่ห้าท่าที่ห้านะครับท่าที่ห้า ท่าตบมือใต้เข่าตบมือใต้เข่านะครับอ้อม ซ้ายขวาหนึ่ง ซ้ายขวาสอง ซ้ายขวาสาม ซ้ายขวาสี่ ซ้ายขวาห้า ซ้ายขวาหก ซ้ายขวาเจ็ด ซ้ายขวาแปด ซ้ายขวาเก้า ซ้ายขวาสิบโอเคนะครับครบแล้วนะครับนะครับสำหรับท่าใหม่หนึ่งท่ากับทบทวนท่าเก่าห้าท่านะครับห้าท่านะครับวันนี้คุณครูจะทบทวน ทบทวนการกั้นหายใจกั้นหายใจนะครับการดำน้ำนะครับ นะครับเริ่มจาก ห้า เริ่มจากห้าก่อนนะครับอ้าวเตรียมพร้อมปุ๊บ ปุ๊บ อ่าวันนี้เพิ่มเป็น หก หกนะครับ ปุ๊บ ต่อไปเจ็ดนะครับเพิ่มเป็นเจ็ด ปุ๊บ ไปเป็นแปดนะครับเพิ่มแปดเพิ่มแปดนะครับปุ๊บ ครับต่อไปเป็นเก้า สิบครับต่อไปสิบนะครับสิบ โอเคครับอ่านะครับเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมฝึกทุกวันอย่าลืมฝึกทุกวันนะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้ออบอุ่นร่างกายนะครับแล้วก็ฝึกกั้นหายใจนับนิ้วนะครับสิบนิ้วนะครับสิบนิ้วกั้นให้ได้สิบนิ้วนะครับอย่าให้ลมรั่วนะครับกั้นต้องหยุดหายใจด้วยนะลูกกั้นแล้วหยุดหายใจห้ามลมรั่วออกจมูกนะครับถ้าถ้ากั้นไม่ไหวปุ๊บก็เอามือบีบจมูกช่วยนะครับบีบจมูกช่วยได้นะครับ ส่วนท่าที่คุณครูเพิ่มวันนี้เพิ่มวันนี้ครับท่าสปริงสองจังหวะท่านี้จะใช้แรงเยอะนิดนึงเด็กๆก็จะเหนื่อยมากนิดนึงนะครับแต่เอาเท่าที่ทำได้เอาเท่าเท่าที่ทำได้นะครับโดดได้แค่ไหนได้แค่นั้นนะครับแค่ไหนแค่นั้นไม่เป็นไรครับเพราะท่านี้จะได้ ทุกส่วนของร่างกายนะครับได้กำลังแขนทั้งขาทั้งลำตัวนะครับจากการสปริงแล้วก็ แล้วก็ความแข็งแรงของข้อต่อส่วนต่างๆนะครับก่อนจากการวันนี้เด็กๆทุกคนอย่าลืมนะครับเรียนเสร็จแล้วฝึกเสร็จแล้วอย่าลืมไปดื่มนมนะครับดื่มนมรับประทานข้าวเยอะๆนะครับจะได้สุขภาพแข็งแรงจะได้โตเร็วๆนะครับวันนี้คุณครูก็เอาแค่นี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
J S V on a colorful day.